สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DDB-Channel นะเจอกับคุกกี้รันทาวเวอร์ ด่านที่ 2-7 นะครับผม เก็บกล่องทองกับเยลลี่หมีกี่ตัวนะ เล่นก็ดูกันก่อนนะครับผมเควกเฟิร์กไปทีเดียวเจสเตทเจดแต่ละครั้งช่วยแฮมสเตอร์ทั้งหมด ช่วยแฮมสเตอร์สีเหลืองทั้งหมดไปเลยกูทำเพลงครับความเร็วครับผม sniper มันซูม ไม่โดนเราวิ่งเรียบไม่ ติดอะไรอ่ะ โอ้ดูนะสิแฮมสเตอร์สีเหลืองสองถูกจับไปแล้วไปช่วยยิงครับ มาแล้วมันจะมา โผล่ตรงนี้ สวย ครับผม เก็บทำไมวะเนี่ย แรกเก็บนะครับผมเงินทุกบาทมีค่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเห็นเหลืองๆไหม เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างนี้ก่อนลงมาก่อนนะอย่าเพิ่งไปขวานะจะไม่เสียเวลา ชุบชุบชุบอะไรวะเนี่ย ไปครับ ค่อยไปค่อยไป ตัวที่สองครับ เยลลี่หมีสีชมพู สองแล้ว นี่ sniper ทำไร หลบครับผม รีบมีตัวที่สองแล้ว มาข้างบนอะ ว่ายากไหม มันเล่นกับมือถือไง เล่นกับพรีสรี เอ้ยยังไงเนี่ยเอ้ยจุกชิโหเอ้ยยากกว่าตรงนี้ ยังไม่ชำนาญ ขอคัดได้ไหม ปุ๊บปุ๊บ โอเคมีเวลาให้เก็บอยู่มีเวลาให้เก็บถ้าใจเย็นพอนะ ไปครับ ตบครับ แหมเด็กแว้นนะล่วงเลยดีเด็กแว้นน่ะ กิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอ้จะไปไงวะเนี่ย ไปครับ เหยียบตัวนี้ปั๊บ นี่จะหยุดครับ เอาไปยิงช่วยตัวนี้ต่อ3ไหม หยุดก่อน เลือดหน่อย ตรงนี้นะระวังอย่าลืมอย่าลืม 4 กล่องทองอันนี้นะ เริ่ม ดึง ดึง ไงเด็กแว้น sniper นะครับร้อยครับ ร่วงครับมาเยหลีมีตัวที่4ง่ายๆโอเค กว่าจะง่ายก็คัดหลายซีนอยู่ปาบ Victory Complete